บุกรบกวนชาวบ้านที่ตำบลช้างทูนให้ชาวบ้านปรับตัวรับสถานการณ์เพื่อความอยู่รอดครับ นายอลงกรณ์ แอครัตน์นายอำเภอบ่อไร่เป็นประธานในการประชุมปัญหาช้างป่าบุกรุกพื้นที่ทำกินของชาวบ้านตำบลช้างทูน โดยมีนายพิชิตพิพัฒนศักดิ์ นายชันชัยพัชระวรพกูลปลัดอำเภอบ่อไร่นางจินดารัตน์บำรุงวงศ์และวิชาการป่าไม้ชำนาญการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนายอโนไทยงามเสงี่ยมหัวหน้าอุทยานแห่งชาติน้ำตกคลองแก้วนาวาตรีสายพินจันทจิตหัวหน้าชุดควบคุมทหารพรานนาวิกโยธินที่ 1304 พร้อมนายเกษมมั่นคงนายกองค์การบริหารส่วนตำบลช้างทูนและทีมชุดเฝ้าระวังช้างป่าตำบลช้างทูนร่วมรายงานสภาพปัญหา ที่ได้รับผลกระทบจากช้างป่าและรับฟังอุปสรรคในการเฝ้าระวัง นายบุญเที่ยงทัศนากำนันตำบลช้างทูนและนายอดิศักดิ์แหลมหลักผู้ใหญ่บ้านหมู่ 3บอกว่า ปัจจุบันมีช้างป่ามีความสูงประมาณ3 เมตร 40 เซนติเมตรมีรอยเท้าช้างเส้นผ่าศูนย์กลางถึง129 เซนติเมตรจำนวน3ตัวเข้ามาทำลายพืชไร่และรบกวนที่อยู่อาศัยของชาวบ้านในเวลากลางคืนจนชาวบ้านไม่กล้าออกไปกรีดยางพาราเกรงจะได้รับอันตราย นายอลงกรณ์แอครัตน์นายอำเภอบ่อไร่บอกว่าสาเหตุที่ช้างป่าออกจากป่ามาสู่ชุมชนเพราะพื้นที่ช้างถูกบุกรุกทำให้ช้างต้องออกมาหาอาหารและแหล่งน้ำในพื้นที่การเกษตรของชาวบ้าน ที่อยู่ติดกับเขตพื้นที่ของช้าง และพื้นที่การเกษตรเคยเป็นพื้นที่เส้นทางเดินของช้างมาก่อนปัจจุบันอัตราการเกิดของช้างสูงถึง 10% ต่อช้าง1โขลง ดังนั้นชาวบ้านควรให้ความร่วมมือปรับสภาพแวดล้อมเช่นควรเก็บวัสดุอุปกรณ์ต่างๆเครื่องมือเครื่องใช้เครื่องไฟฟ้าให้มิดชิดเรียบร้อย สำหรับสายไฟฟ้าควรเก็บให้อยู่ในที่สูงเป็นระเบียบและงดจ่ายกระแสไฟฟ้าเข้าสายไฟในกรณีที่ไม่จำเป็นและเปลี่ยนชนิดพืชที่ช้างกินเป็นอาหารเช่นข้าวกล้วย อ้อยมันสำปะหลังมะละกอมะพร้าวปาล์มน้ำมันขนุนทุเรียนเงาะเป็นพืชชนิดอื่นที่ช้างกินไม่เป็นแทน สำหรับการประกอบอาชีพกรีดยางพาราควรเปลี่ยนช่วงเวลาเป็นช่วงเย็นแทนเพราะช้างป่าจะพักผ่อนตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา หลังจากนั้นจะออกหากินตามธรรมชาติส่วนที่พักอาศัยควรเปิดไฟส่องสว่างไม่ควรปล่อยให้เกิดเสียงผิดปกติเช่นเสียงสุนัขร้องเห่าหรือเสียงเด็กร้องอยู่ในบ้านในช่วงกลางคืนเพราะอาจเป็นต้นเหตุให้ช้างบุกบ้านพักได้
ป่าที่ลงมาในพื้นที่ของตำบลช้างทูนตำบลหนองบอนเนี่ย ในว่าเป็นปัญหาในคนในพื้นที่ของตำบลช้างทูนนะครับวันนี้ก็เลยได้มาวางแนวทางกันว่า จะมีทางไหนช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้ ในอันดับหนึ่งในการแก้ปัญหาระยะสั้นนี่ก็คือเรามีชุดเฝ้าระวังช้างระวังไว้ตอนนี้เราแบ่งด้วยกันเป็น4ชุดชุดละประมาณ 5-6 คน นะครับทางผมเองก็จะหางบประมาณ มาสนับสนุนช่วยเหลือในเรื่องของวัสดุอุปกรณ์รองเท้า ไฟฉาย ไฟส่องสว่าง นะครับแล้วก็ในเรื่องของเครื่องอุปโภคบริโภคนิดหน่อยนะครับเพื่อช่วยเหลือกันแล้วก็ในคนในพื้นที่ช่วยกัน ครับ ที่จะเฝ้าระวังนะที่จะเฝ้าระวังไม่ให้ออกไปอยู่ในชุมชนไกลเกิน มากนักแต่ในส่วนที่เราจะ รายงานจังหวัดเพราะถือว่าเป็นปัญหาที่น่าจะเกินกำลังของทางอำเภอก็คือในเรื่องการที่มันมีช้างอยู่เชือกหนึ่งนะฮะ ตั้งชื่อกันนะครับว่าชื่อพลายดื้อ นะรู้สึกจะมีความคุ้นเคยกับคนมากทางเราเองก็เลยอยากจะ หาดูที่ว่าอาจจะทำได้ในการที่หนึ่งก็คือ หาคนมาคล้องหรือเอาควานช้างที่มีฝีมือคล้องเข้าไปเป็นศูนย์อนุรักษ์ช้างซะจะได้ไหมเพราะเนื่องจากตอนนี้มีความคุ้นเคยกับคนมากคนเข้าไปถ่ายรูประยะใกล้ๆก็ยืนให้ถ่าย เราก็เป็นห่วงกลัวจะเกิดอันตรายได้นะครับกับอีกอันหนึ่งน่าจะเป็นทางแก้ไขที่ดีแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคงจะต้องขอความร่วมมือในระดับของอำเภอเขาสมิงด้วยและจนถึงของระดับจังหวัดด้วยนะครับว่าหาพื้นที่ให้ช้างอยู่อาศัยซึ่งในที่ประชุมเมื่อสักครู่นี้ครับก็ได้มีการวางแนวว่าเราจะเอาตรงบริเวณตรงข้ามสถานีไฟป่าอยู่ในของตำบลสตอ ซึ่งเป็นเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าเป็นพื้นที่ราบ อยู่ประมาณสัก1,000 ถึง 2,000 ไร่ ก็จะเอาตรงช่วงนั้นจะเป็นที่อยู่ของช้างได้ไหมแล้วเราก็ค่อยๆปลูกอาหารให้ช้าง ได้มีกิน กันแล้วก็มีแหล่งน้ำอยู่ตรงบริเวณนั้นจะอุดมสมบูรณ์เพื่อให้ช้างเข้าไปอยู่ตรงบริเวณนั้น